สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาตั้งค่าการเรนเดอร์วิดีโอให้อัปโหลดโดยตรงขึ้น TikTok จากโปรแกรม DaVinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่ตัดต่อที่วางไว้อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอแบบแนวตั้งอัตราส่วน 9:16 สำหรับวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องไปผูกบัญชีกับโปรแกรม DaVinci Resolve ก่อนครับ ให้ไปที่เมนู DaVinci Resolve มุมซ้ายบนครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกไปที่เมนู Preference ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ให้ดูในแท็บ System นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ที่เมนูที่เขียนว่า Internet Account ครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีเมนู TikTok ตรงนี้ครับ ให้ไปกดที่ปุ่ม Sign In เพื่อผูกบัญชีก่อนครับ โปรแกรมก็จะเด้งไปยังหน้าเว็บเบราว์เซอร์ครับ ซึ่งถ้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราล็อกอิน Account ของ TikTok อยู่ มันก็จะโชว์หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการขออนุญาตเพื่อให้โปรแกรมสามารถโพสต์ผ่าน TikTok ได้ แล้วให้เรากด Continue เลยครับ โปรแกรมก็จะแจ้งว่าตอนนี้ได้ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปเลยครับ และเมื่อกลับมาดูที่สถานะของ TikTok ตรงนี้ มันก็จะบอกว่าเราล็อกอินกับ Account นี้อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็กด Save เลยครับ ต่อไปให้ไปคลิกที่หน้า Render ครับ ให้ไปดูที่มุมซ้ายบนตรง Render Setting ครับ มันจะมีแถบให้ลากได้ตรงนี้ครับ ให้คลิกลากมาทางขวาครับ ลากมาจนให้เจอ TikTok ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา อันดับแรกให้ตั้งชื่อคลิปที่เราต้องการก่อนครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปกดที่ Location ครับ แล้วก็เลือกที่เก็บคลิปนี้ครับ ในส่วนของการตั้งค่า Resolution Frame Rate หรือว่า Format อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกค่านี้ไปก่อนครับ ต่อไปให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีเมนูหนึ่งที่เขียนว่า Upload directly to TikTok ให้ติ๊กถูกครับ แล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้ใส่ชื่อ Title ตามที่เราต้องการเลยครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนู Privacy ครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกว่าเราจะให้คลิปตั้งเป็น private หรือว่าสาธารณะนะครับ ซึ่งผมจะตั้งคลิปนี้ให้เป็นสาธารณะ ผมก็เลือกเป็น Public ครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีให้เลือกครับว่าจะอนุญาตให้คนคอมเมนต์ไหม duet ไหม ให้กดติ๊กถูกให้หมดเลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปกด add to render queue ครับ โปรเจกต์มันก็จะมาอยู่ที่ render queue ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้กด render all เลยครับ ซึ่งตอนนี้โปรแกรมมันจะ render คลิปไปเซฟไว้ในเครื่องก่อน หลังจากนั้นค่อยจะอัปโหลดขึ้นไปบน TikTok นะครับ เมื่อ render เสร็จแล้วจะเห็นว่าเราจะเจอแถบใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งแถบนี้จะเป็นการอัปโหลดขึ้น TikTok นะครับ เมื่ออัปโหลดขึ้น TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีข้อความบอกว่า Publish Complete แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูคลิปของเราที่อยู่บน TikTok นะครับ และนี่ก็คือคลิปที่เราเพิ่งอัปโหลดมาเมื่อกี้นะครับ
เส้นศึก
สำหรับวิธีการทำแบบนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมาอัพแยกต่างหาก ซึ่งโปรแกรมจะทำให้เลย แต่ก็มีข้อเสียบางอย่างนะครับ เช่น เราไม่สามารถตั้งค่า setting ต่างๆของวิดีโอได้ ซึ่งการไปอัปโหลดเองบน TikTok เนี่ย เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้มากมายหลากหลายกว่านี้ครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ